Dara AV ภูมิใจเสนอ Subscribe ให้ผมทาง YouTube ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับผม กลับมาอีกครั้งกับการสปอยหนังเบาๆครับผม จากพวกเรา Dara AV นะครับผม งานนี้ผมพาท่านผู้ชมให้มาพบกับ น้องเน็ตไอดอลคนหนึ่งครับผม เมื่อก่อนนี้เธอจะเป็น นักร้องคล้ายๆ BNK48 นะครับผม แต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะ เรียกว่าเธอได้เป็นแล้วครับผม ผมพูดผิด เธอได้เป็นแล้ว บรรจุแล้ว เข้าค่ายแล้ว ออกเทปแล้ว แล้วเธอก็ลาออกจากวงการนักร้องมาเป็น AV ครับผม แล้วปรากฏโด่งดังมากซะด้วย เธอมีนามว่า Yua Mikami ครับ เอาละครับ ผมมาเริ่มเรื่องก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะพลาดไปพอดีฉากนี้ เธอแสดงเป็นคุณครูครับผม แล้วฉากนี้เด็กนักเรียนก็เอาเหมือนกับคลิปโป๊มาให้เธอดู เธอก็ โวยวายเล็กน้อย แล้วก็ด่าว่าเด็กนักเรียนอย่าทำอย่างนี้อีกนะ ประมาณนั้น กลับมาที่การสอนในห้องเรียนครับผม เธอก็ทำโจทย์บนกระดานครับผม แล้วบอกให้เด็กนักเรียนมาช่วยแก้โจทย์ให้คุณครูหน่อยละกัน แล้วไอ้นายคนหนึ่งก็เดินมาครับผม กล้ามใหญ่พอใช้ได้ เดินมาแก้โจทย์ให้คุณครูดู แล้วคุณครูก็เลยดูแล้วครับ ดูเป็นลึกซึ้งเลยคุณครูตอนนี้ แก้โจทย์อยู่ ใช้ได้นะคะ บอกหน่อยซิว่ามีอะไรอยู่ข้างใน คุณครูถาม คุณครูชอบใจครับผม พูดอย่างนี้ คุณครูชอบเหลือเกิน คุณครูก็ ไม่มีอะไรครับผม ภาพก็ตัดกลับมาประมาณเลิกสอนละ เย็นๆละ ไม่ใช่เย็นๆสิ ดึกๆแล้วครับผม ดึกๆ สักประมาณ1 ทุ่มแล้วกัน ปรากฏฝนตกหนักครับผม คุณครูก็เลยยังไม่ได้กลับบ้านสักที คุณครูก็เลยต้องนั่งทำงานอะไรไปเรื่อยเปื่อย ยามนี้ก็เข้ามาครับผม ตัวประกอบชั้นดี ตัวประกอบก็เข้ามาถามว่าอาจารย์ไม่กลับบ้านเหรอ อาจารย์ก็บอกว่าพอดีฉันติดฝนอยู่ละ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันดูแลห้องให้ประมาณนั้น ยามก็ออกไป จบภาพตัดกลับมาที่ คุณครูของเราได้โทรหา สามีนะครับผมสามีรออยู่บ้านอยู่บอกว่าสามีจ๋า ตอนนี้ฉันติดฝนอยู่อะแต่ว่าฉันพยายามจะกลับนะ รอฉันเล็กน้อยนะ จริงๆฉันไม่มีอะไรหรอกประมาณนั้น คุยเสร็จสับครับผมอาจารย์คุณครูก็คุยเสร็จสับปุ๊บก็วางหูไปครับ ยังไม่วางยังไม่วางเอาวางยังครับ แหมผมนี่พากเร็วกว่าหนังแล้วเนี่ย คุณครูก็กำลังจะเดินออกจากตึกครับผมพอดีบอกสามีว่าจะกลับบ้านแล้วก็ได้เดี๋ยวจะลุยฝนไปปรากฏว่าคุณครูไปเจอไอ้ นักเรียนในห้องของเขาครับที่กล้ามใหญ่ๆอ่ะ กำลังติดฝนอยู่ไม่มีร่มประมาณนั้น คุณครูก็ถามอ้าวเธอทำไมเธออยู่คนเดียวล่ะนี่ก็บอกพอดีผมติดฝนอยู่ครับ ผมไม่มีร่มแล้วตัวก็เปียกหมดแล้วเนี่ยผมเพิ่งออกไปเมื่อกี้ ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยอาจารย์ช่วยผมทีคุณครูสิ คุณครูก็รีบเอาชุดมาให้ครับผมเธอเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนก่อนนะไม่ใช่ชุดนักเรียนอีกชุดหนึ่งไม่รู้อาจารย์กูมีเสื้อนักเรียนอีกชุดหนึ่งได้ไงนะครับผมยังงงเนี่ยว่าจะโทรไปถามอยู่ แต่ก็ไม่รู้โทรไปถามใครปรากฏว่าเนี่ยให้เด็กนักเรียนเปลี่ยนชุดนักเรียนอีกชุด นักเรียนเธอไปเปลี่ยนชุดนะส่วนฉันน่ะจะไปโทรศัพท์หาสามีก่อนว่าฉันน่ะกลับบ้านไม่ได้แล้ว พอดีว่าฉันติดธุระด่วนประมาณนั้น อาจารย์ก็พูดไป ให้เด็กนักเรียนไปเปลี่ยนชุดซะ และคุณครูของเราก็มาโทรศัพท์หาสามีครับผมคุณครูหรืออาจารย์เนี่ยผมยังไม่แน่ใจเลยเนี่ยกับตัวเอง ก็โทรบอกสามี ฉันว่าฉันยังกลับไม่ได้นะพอดีฉันติดธุระ เล็กน้อยแล้วฝนมันตกแรงด้วย เดี๋ยวฉันค่อยกลับนะอีกสักประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะฉันว่าฝนมันคงหยุดตกพอดีนั่น และอาจารย์ก็เดินล่อนมาผมคุณครูก็เดินล่อนมาในห้องเปลี่ยนชุดของเด็กนักเรียน จ้าเอ๋คุณครูก็เลยแอบมองเด็กนักเรียนเลยตอนนี้ มองเข้าไป จะมองหรือไม่มองดีนะเอ๊ะมองดีกว่าเอ๊ะไม่มองดีกว่าเอ๊ะกูงงของกูแล้วกูทำอะไรเนี่ยมองเลยคราวนี้มองชัดๆเลย เวรกรรมสามีโทรมาครับผมต้องรับโทรศัพท์สามีเล็กน้อย ไม่รู้สามีโทรมาทำไมฮัลโหลสวัสดีค่ะ นี่ยูอะพูดนะ ค่ะค่ะ มาไม่ได้เหรอคะ มารับฉันที่สถานีรถไฟก็ไม่ได้เหรอโอเคค่ะ งั้นฉันอยู่ที่โรงเรียนไปก่อนนะอีก2 ชั่วโมงใช่ไหม นั่น อีก2 ชั่วโมงนะ ไม่ใช่2 ชั่วโมงเหรอให้3 ชั่วโมงเลยเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะ ทำอะไรกับเด็กนักเรียนนะไม่ใช่ ฉันไม่คิดอย่างนั้นครับผมนั่นแหละ สามีก็วางหูไปเด็กนักเรียนก็มาแอบฟังดูว่าเอออาจารย์บอกคุณสามีเหรอ ว่าจะไม่กลับบ้านประมาณนั้นระหว่างที่เราดูเด็กนักเรียนกับอาจารย์หรือคุณครูที่ผมเรียกเนี่ยวนไปวนมาอยู่พอดรักกันผมว่ามาอธิบายน้องยูอะก่อนนะครับผมมิคามิของเรา นี่เกิดวันที่16ครับผมสิงหา1993อายุ27แล้วครับส่วนสูงของเธอ159นะและเธอก็เคยเป็น เกิร์ลกรุ๊ป คล้ายๆ BNK อ่ะแต่ว่าที่นั่นเขาเรียก SKE48 SKE นี่จากเมืองอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่านั่นนะ เธอโด่งดังไปตั้งแต่ปี 2009 จนถึง 2014 แล้วเธอก็เปลี่ยนเข็มตัวเองนะครับผมจาก 2014 แกก็มาเล่น AV จนโด่งดังเลยเป็นพลุแตก นั่นนะครับแล้วก็มาเห็นคุณครูกอดเด็กนักเรียนแล้ว ตอนนี้เด็กนักเรียนก็เปรยบน ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นเอาว่ามีกล้ามกระดกกระดกไหม แบบหนังไทยที่แบบกล้ามขยับอ่ะ เป็นว่าก่อนที่ท่านผู้ฟังกับท่านผู้ชมจะเสียวไปมากกว่านี้แล้ว เราขอจบเรื่องนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมหนังที่เราดูคือ SSNI 802 SSNI 802 นะครับผมหาชมกันได้นะครับยังไงแล้ว ก็ท่านจะได้ลุ้นว่าหนังเรื่องนี้จะจบยังไงแล้วไอ้สามีที่โทรศัพท์หาเนี่ย 3-4 ครั้งเนี่ยจะมาช่วยทันควันไหมไม่ให้คุณครูตกอยู่ในเงื้อมือของเทพเจ้าซอสายฟ้า รักผมชอบผมก็ ช่วยโหวตนะครับผม แล้วกด subscribe ใน YouTube ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ